ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ก็ไปซื้อให้ไอ้ทุกเท่ามันบ่ได้ยากว่าแต่คนกวดปุ๋ย
เปิดไฟตรงไหน
คอยที่เอาไปคอยที่ไปนี่คอยที่ไปไอ้เนี่ย
กวดปุ๋ยก็ตั้งไปปุ๋ยมาแต่หกโมงเช้า
เอารถไปตรวจ
ปุ๋ยมาแต่หกโมงเช้า
เออถ้าปูดมาเอาไปวัดนั่นเด้ไปใส่บาตร
เพิ่มแสง
ฮะเจ็ดโมงปุ๋ย
หกโมงเช้าก็ไปใส่บาตร
ปุ๋ยมาเจ็ดโมง
โอ้ยเจ็ดโมงยังอยู่วัดอยู่ใส่บาตรแล้วเจ็ดโมงครึ่ง
กระถาสุมาเนี่ยว่ากวดเนาะ
บู๊เอาให้ได้เด้อเพื่อนเพื่อนเสียวให้ได้เด้อเพื่อน
ไป มันสายไฟมันหลัดไปฮอดไซนี่
จังหวะอยู่
มันต้องออก
บ่ยากก็ถอดปลั๊กออกไปเสียบโดม
อ้อม
ต่อป้าเอาไปเสียบดม
เออ
เนี่ยถอดกระลากูนี่ไอ้จำลองเนี่ย
ไป
ไป
ใกล้ๆอันนี้กระลาพี่เก็บเอาสายเส้นน้อยลากไปน่ะ
เอาไปเอาไปอ่ะล่ะ เอาไปนี่เขาก็มืด
สายเส้นน้อยน่ะ ต้องมันลากไปอยู่พูดถึง
อันนี้ลากไปฮอดอยู่ ลากไปเลย
แม่นบอก
ฮอดฮอดฮอด
มันหอดอยู่วันพฤหัสอ่ะ วันพฤหัสวันอาทิตย์อ่ะ
พอแล้วพอแล้วตึงตึงตึง
พอตังมาได้พี่เสือ
อ๋อสรุปถอดนะ สรุปถอดปลั๊กไปเพราะสายไฟไม่ถึง อย่าเพิ่งดึงเด้ออย่าเพิ่งดึงเด้อ รำเสร็จเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ มา ร่วมด้วยช่วยกันนะติดตั้งฐาน คาถานาคบริวารนะครับแปดวันนะครับ
พี่เสียไปศาลาองค์ปู่จำลองนะพี่
ฟักมาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างเสาฝั่งโน้น
ฝั่งโน้น
เออข้างเสาฝั่งโน้นอ่ะ ที่เบิ่งพระจันทร์กำลังงาม
คุณผู้ชมนะฮะพระจันทร์สวยมาก ดวงกลมโตนะฮะกำลัง นะ ขึ้นมานะทางด้านฝั่งทิศเหนือนะฮะโอ้โหสวยสุดๆเลยนะฮะ
มาเอา
พระจันทร์สวยมาก
มาเฮามาเฮามาเฮา
เอฟ ซี ดูพระจันทร์นะสวย
โอ้พระจันทร์สวยจริง
เต็มดวง
เดี๋ยวกระเป๋าก่อน
ไปไหมต้มยำ
สิบหกเรานอนที่ไหน
สิบหกเราน่าจะนอนแถวพิษณุโลก
อืม
เพราะเลยอย่างนี้ไปไม่ได้ เพราะมันเย็นมันมืดอ่ะ
อืมอืมอืมใช่
ก็เลยหาที่นอนยาก เพราะออกเจ็ดโมงถึงนู่นก็ประมาณห้าหกโมง
เพราะว่าไปถึงพระจุ้ยนะก็
คุณดวงขวัญลุงกิน
บ่ายสองบ่ายสามแล้ว
เออบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะ
ข้าวหรือ ป้ากินแล้วค่ะลุงกินพร้อมเด็กๆนะมาจากโรงเรียนนะ
อืม
ป้าที่บ้านก็ได้ตักต้มเอาไปให้แล้วนะถ้วยเบ้อเร่อเลยนะคะ
เอาชุดหน่อยหนึ่ง มอบส่งมอบเสื้อเขาหน่อยซื้อเสื้อมาฝากเขา
ป้าส่งต้มยำ
เสื้อ
มาถ้วยหนึ่งอยาก
เสื้อปู่เรานี่แหละ
สดน้ำ <laughs> ค่ะโอ้ พี่หอม
แกให้พวกเราตลอดเลย เรียกประจุยเรียกเขาตะแก่เลย
ป้าจุ้ย เรียกอะไรพี่จุ้ยเหรอ
น้อง คือน้องพี่นวัดใช่ไหม
พี่ น้องอยู่แล้วครับห้าสิบต้นๆนี่แหละ
อืม
น้องป้าไทยบ้านด้วยดูหน้าเขาดิ
เหรอ
เออ
ไป จากพิษโลกไป ไปตาก อีกประมาณกี่ชั่วโมงถึง
คือถ้าเดินทางตลอดอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่หยุดอ่ะ
อ่า
ใช้เวลาจากเนี้ยไปถึง ท่าสองยางประมาณสิบหกชั่วโมง
คือจะวิ่งยาว
วิ่งยาว
สิบหกชั่วโมง
อ่า ถ้าวิ่งยาว
อืม
ถ้าวิ่งไปจอดไปก็
คุณวรุณี
ยี่สิบ
คุณดวงขวัญนะป้าไม่ ไปแจกผ้าห่มเหรอโอ้โหไม่ได้ไปค่ะ
ยากลับมาที่สิบหกใช่ไหมยา
พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้แล้วมั้ง
พรุ่งนี้
เออ
ก็แกว่าไปคืนเดียว แน่นอีก
<laughs> จากไม่กินนะ
<laughs> จากว่าจะงดข้าวเย็นเป็นไงล่ะ <laughs>
ถ้างดข้าวเย็นนะเสือไม่ต้องเข้าครัวถ้าเสือเข้าครัว
หนีไปเลยเหรอ
รับรอง อดไม่ได้
อืม
ต้องเดินผ่านไปเลย
เดินผ่านไปเลย
กินเนี่ยกินทั้งคืนก็กินดึกๆก็กินมาม่า
ใช่
นี่เดี๋ยวนะ อือหือ
คุณวาทนีคิดเหมือนป้า
ยังไม่อ้วนนะผอมลงเลยเนี่ยผอมลงผอมลง
เลยมันเห็นกันเป็น ความรักความผูกพันแต่มันก็
คือถ้าหิวแต่ไม่ใช่หิว
เป็นสุระ หน้าที่ ข้าวเย็นเราก็เห็น เคยอยู่พร้อมกัน เท่านั้นนะ เล่นทำ ก็เมื่อเย็นนี้ก็มีมืดกับป้ามากินไปแล้วนะนี่นี่คือรอบที่สองสองคนเนี่ย แต่ลุงก็กินไปแล้วเออ
ฝากการหน่อยนะ
เนาะ
เห็นชิดมากินด้วยไหมเหรอ
ฮะ
เห็นชิดมากินไหมเหรอ
ชิดไม่ได้มามาแต่มืด
อ๋อมาแต่มืด
แล้วย่าชิอยู่นากับใครมั่งก็ไทยบ้าน
ภาษา ไม่ด่า
แม่ดาไทยบ้านนอก
มันนอก
อืม
เดี๋ยวขอกระดูกนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืมเปรี้ยว
แค่นั้นแหละ
อ้าวกินแล้ว ไปก็คือ
ลุงไปไหนลุงพักผ่อนแล้วค่ะช่องเสือ
คนไปคือใคร
ฮะ
ลุงป้าลุงวัดเสือแอน บ่าวมืด
ชิด
คิด
ชิด
ปุ๊
ปุ๊
ปุ๊แปดคน
มันมีแค่นั้น คนเรามันมีแค่นั้นไปมากกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว
อืม
เดินทางไม่ต้องห่วงนะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะครับ